ไปส่องความน่ารักสดใสของเจ้ายูยูหรือว่ายูจินลูกสาวของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันหน่อยครับคุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยนะแฟนๆที่ติดตามน้องยูจินเองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหมีหลายลุคมากมายหลายสไตล์มากๆที่คุณแม่อย่างเจนนี่รัชนกเนี่ยได้มีการแต่งตัวให้กับน้องยูจินนั่นเองเนี่ยทีนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ายูจินเองนะฮะรวมถึงคุณพ่อยิวกับคุณแม่เจนนี่เนี่ยไปเที่ยวที่ต่างประเทศก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับคุณผู้ชมก็มีหลายคนเอามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าน้องยูจินระหว่างอยู่ไทยกับอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่งตัวต่างกันยังไงแหมยูยูเจยูยูของเราเนี่ยเชิดมากๆเลยครับคุณผู้ชมไปดูที่ไทยก่อน นี่ก็จะเป็นเสื้อของที่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราที่เขาใส่กันนี่แหละนะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่น่ารักหนึ่งคลิปที่น่ารักเลยสำหรับคลิปน้องยูจินที่อยู่ไทยนั่นเองนะฮะก็ชิลๆสบายๆนะครับเป็นเสื้อสายเดี่ยวไปเลยเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศมันร้อนนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกมากมายหลายลุคนะครับที่คุณแม่เจนนี่เนี่ยจัดเต็มให้กับน้องยูจินเวลาอยู่ประเทศไทยนั่นเองนะฮะก็เรียกว่าแฟชั่นที่ไทยเนี่ยไม่แพ้ญี่ปุ่นเลยนะครับทีนี้ข้ามไปฝั่งญี่ปุ่นกันหน่อยครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องใส่ถุงมือใส่ชุดกันหนาวเนี่ยครับใส่หมวกชั้นหนึ่งแล้วก็มีอีหมวกอีกชั้นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่ท่าของยูยูนั้นบอกได้เลยว่าเชิดสะบัดไม่ไหวเลยครับคุณผู้ชมแหมก็อยู่ๆมาต่างประเทศพี่ๆจะให้อยู่ๆอยู่แบบไทยได้ยังไงนะครับอันนี้เนี่ยเป็นภาพสุดน่ารักของคุณแม่เจนนี่เนี่ยได้มีการเอามาอัปเดตให้กับแฟนๆได้ติดตามกันนั่นเองสำหรับน้องยูยูนะและก็เป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นมากๆสำหรับทริปนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยคุณแม่เองก็ยังมีการเก็บคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยมาให้กับแฟนๆได้ติดตามกันอีกด้วยสำหรับน้องยูจินนะครับโอ้โหนะครับพอเจออากาศหนาวเข้าไปทีเนี่ยน้องยูจินเนี่ยมีความสุขมากๆเลยเลยครับคุณผู้ชมสำหรับทริปญี่ปุ่นในครั้งนี้นั่นเองนะครับส่วนจะมีลุคใหม่แบบไหนออกมาให้กับแฟนๆได้ติดตามกันอีกหรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องรอติดตามให้ดีเลยนะสำหรับแฟชั่นเจ้าตัวน้อยอย่างยูยูนั่นเองเชื่อได้เลยว่าคุณแม่เจนนี่จัดเต็มเรื่องของการแต่งตัว accessory อย่างแน่นอนสำหรับทริปญี่ปุ่นนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักๆที่เอามาฝากให้กับแฟนๆเนี่ยได้ติดตามรับชมกันนั่นเองครับ